สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำในวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2557 ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณปัทมาพร หานชาญชัย ดิฉันสิริลักษณ์ วัฒนวโรภาสนะคะ และอาจารย์ประสามือของเราวันนี้ค่ะ อาจารย์ภริมาวินิธาสถิตกุลค่ะ
ค่ะข่าวภาคค่ำวันนี้นะคะเราจะเริ่มกันที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติแผนกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นในวงเงินกว่า 3 แสนล้านบาทเน้นการสร้างงานและการเพิ่มรายได้มั่นใจว่าจะทำให้เศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเลื่อนมาจากเมื่อวานนี้โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาแผนกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นในช่วง 3 เดือนแรกรวมถึงการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณของกระทรวงต่างๆหลังการประชุมพลเอกประยุทธ์แถลงว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้งบประมาณกว่า 3 แสนล้านบาทโดยใช้งบประมาณปี 2557 และปี 2558 เน้นให้ทุกกระทรวงเร่งสร้างงานสร้างรายได้ให้เกิดเงินหมุนเวียนแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมแก้ปัญหาการส่งออกอย่างเป็นระบบ ระบุมาตรการที่ออกมาจะทำให้การส่งออกและตัวเลข GDP ปรับขึ้นหรือไม่อยู่ที่หลายปัจจัยแต่เชื่อว่าเศรษฐกิจของประเทศจะดีขึ้น
การที่จะมี GDP ขึ้นมันหลายอย่างด้วยกันนะทั้งส่งออกทั้ง คือพูดง่ายๆคือสัดส่วนรายได้อะมันจะต้องสูงขึ้นผมถามว่าจะสูงขึ้นได้ยังไงมันก็สูงขึ้นโดยการในเมื่อเศรษฐกิจการส่งออกมันทำไม่ได้หรือได้น้อยเพราะฉะนั้น GDP มันตกแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงจะทำให้การส่งออกมันดีขึ้นก็คือจะต้องไปพัฒนาระบบการเทคโนโลยีของสิ่งของการประกอบการหาตลาดนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันที่3คือการใช้จ่ายในประเทศรายได้ของคนในประเทศทั้งหมดมันเป็นตัวหารเฉลี่ยทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดในหลายมิติด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่สั่งวันนี้พรุ่งนี้เกิดพรุ่งนี้จะดีผมไม่ได้แต่เป็นการประเมินว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องพวกนี้ไม่ได้ทำกัน
ด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือมาตรการเพื่อการสร้างงานในวงเงินรวม 324,500 ล้านบาทที่จะเน้นให้กระทรวงต่างๆมีการเบิกจ่ายเพื่อดำเนินโครงการเกี่ยวกับซ่อมสร้างอาคารเพื่อเกิดการจ้างงาน
7,000 ล้านเนี่ยเป็นโครงการชื่ออะไรของกระทรวงใดมีหมดอยู่แล้ว รัฐมนตรีทุกกระทรวงต้องไปคลุมให้มีการให้หน่วยงานของเขา เซ็นสัญญาจ้างงานให้เสร็จให้ได้ใน3 เดือนนี้ เมื่อเซ็นสัญญาจ้างงานเสร็จได้3 เดือนนี้เราไม่ได้บอกเงิน 149,000 จะออก 147,000 จะออกทั้งก้อนไม่ใช่ ออกสัก 20% เนี่ยเศรษฐกิจก็ กระเด้งแล้วนะเศรษฐกิจก็จะขึ้นแล้วเพราะว่า ทันทีที่เกิดการจ้างงานเนี่ย คน เขาเริ่มจ้างงานคนแน่นอนนะเขาสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างสั่งซื้อของแน่นอนมันเป็นลูกโซ่ไปนะครับ
สำหรับส่วนที่ 2 คือมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย โดยการช่วยเหลือต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรในวงเงิน 40,000 ล้านบาท โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.จ่ายเงินให้แก่ชาวนาที่มีที่ดินทำกินของตัวเอง ซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินได้ก่อนในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ มั่นใจแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศปรับตัวดีขึ้น